ได้ปุ่มสามปุ่มแล้วนะครับ ต่อไป ปรับให้ทั้งสามปุ่มนี้เป็น อ่าเดี๋ยวนะ จะดูว่าควรจะปรับเป็น Auto Size เป็นอะไรดี พื้นอ่าโดย default เนี่ย Auto Size ทั้งสามปุ่มจะเป็น true เนาะ ก็เราลองใช้ค่า default ดูก่อนนะ ถ้ามันถ้าสามปุ่มนี้ขนาดมันต่างกันเราค่อยปรับเป็น false อ่ะ เริ่มจากปุ่มแรกเป็น ปุ่มสำหรับการ search เราก็ตั้งชื่อเลย search button ข้อความบนปุ่ม ก็คือ search เนี่ยตรง property text นะ อ่าจากนั้นเราลอง ขยับปุ่มดูปึ๊บ เขาก็จะทำการ resize ตัวเองแบบนี้เห็นไหมเขา auto นะอ่าลองดูก่อนปุ่มแรก ต่อไปปุ่มที่สองใช้สำหรับการแก้ไขเราตั้งชื่อว่า update button ข้อความบนปุ่มไปที่ property text ด้านล่าง เปลี่ยนเลยนะครับ edit หรือ update จากนั้น refresh ปุ่มโดยการคลิกลากไปแบบนี้ เขาก็จะปรับขนาดให้ auto เห็นไหมฮะ ปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่ม delete เราก็ตั้งชื่อเลยนะครับ delete button ด้านบน property name ตัวนี้ delete ข้อความบนปุ่มให้มันสอดคล้องกันก็เป็น delete จากนั้นก็ลากขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะปรับ auto นะครับ เราก็ดูว่ามัน ขนาดทั้งสามปุ่มนี้มัน ดูสวยงามไหมนะครับ ดูตรงไหนดีดูตรงไซส์ก็ได้ เนี่ย ปุ่ม delete นี่ความกว้าง เจ็ดสิบสาม ปุ่มอัปเดต เจ็ดสิบเจ็ด ปุ่ม search เจ็ดสิบแปด อ่าทีนี้ ผมก็พิจารณาว่าทั้งสามปุ่มนี้ขนาดไม่เท่ากันนะถ้าปรับเป็น auto size นะ ถ้า auto size เป็น true ขนาดของสามปุ่มนี้ไม่เท่ากัน ผมก็จะเปลี่ยนให้มันเป็น false แล้วค่อยปรับขนาดให้มันเท่ากัน คือ เราอ้างอิงจากขนาดที่กว้างที่สุดคือ เจ็ดสิบแปด หรือมากกว่าก็ได้ไม่เป็นไรเนาะอ่ะ เลือกทั้งหมด เลือกปุ่มทั้งสามปุ่ม property แรกคือ auto size ปรับเป็น false นะ เราจะกำหนดขนาดเองนะครับปึ๊บ จากนั้นก็ปรับขนาดความกว้างเลยตรงไซส์ตัวนี้ เนี่ยเมื่อกี้สูงสุด เจ็ดสิบแปด เราเราลองเปลี่ยนเป็น แปดสิบ ได้ไหมลองดูก่อนนะปึ๊บ อ่าอันนี้พิจารณาดูความเหมาะสมนะว่า เจ็ดสิบแปด หรือ แปดสิบ ดี แต่ผมพิจารณาแล้วว่ามัน แปดสิบ ก็โอเคแล้วนะครับประมาณนี้ จากนั้นก็จัดเรียงได้ตามต้องการนะ ว่าจะให้ห่างกันประมาณไหนเนาะ ลองลากไปลากมาดู อ่าผมคิดว่าประมาณนี้กำลังสวยนะครับ ก็ทำไปเซฟไปเนาะตอนนี้